ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าต่อกันมา Channel วันนี้ขอเสนอตอน คืนหลอนค่ายธรรมะ วัดป่าอาถรรพ์ ก่อนไปฟังเรื่องเล่าฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณชมพู่ สาววัยยี่สิบเจ็ดปี คุณชมพู่เล่าว่า ย้อนเวลากลับไปเมื่อสมัยยังเด็กตอนที่อายุประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปี ตอนนั้นเธอเพิ่งเข้าเรียนชั้นม หนึ่ง ใหม่ๆในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้มีนโยบายให้นักเรียนชั้นม หนึ่ง และม สี่ ที่เพิ่งย้ายเข้ามาหรือเลื่อนชั้นจากม สาม ที่นี่ก็ตาม ต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมค่ายธรรมะละลายพฤติกรรม และเพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนสนิทกันมากขึ้น ซึ่งทางโรงเรียนมักจะจัดขึ้นหลังจากเริ่มเรียนไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ เป็นเวลาสองวันหนึ่งคืน และส่วนมากจะจัดที่วัดป่าแห่งหนึ่งในอำเภอเดียวกัน คุณชมพู่เล่าว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นหนูจำติดตามาจนถึงทุกวันนี้ มันฝังอยู่ในความทรงจำหนูไปแล้ว จนเวลาผ่านมา ยี่สิบ กว่าปี หนูก็ยังจำได้แม่นเลยค่ะ ชีวิตของคุณชมพู่ในวัยเด็กนั้น โดยปกติเธอมักจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมกับคุณยายเป็นประจำ และในทุกๆเช้าก่อนที่เธอไปโรงเรียน กิจวัตรประจำวันของเธอนั้น ก็คือการใส่บาตรกับคุณยายในตอนเช้า ด้วยการที่เธอถูกปลูกฝังมาแบบนี้ เด็กหญิงชมพู่จึงค่อนข้างเป็นคนที่เรียบร้อยและนิสัยดี เป็นที่รักของครูอาจารย์และเพื่อนๆของเธอ จนกระทั่งเธอได้เลื่อนชั้นขึ้นม หนึ่ง ซึ่งเธอก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียนของอำเภอ ซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยม เรียกได้ว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ของเด็กหญิงชมพู่ หลังจากที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ เธอก็ยังรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เธอได้ย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนมัธยม มาเจอสังคมใหม่ๆ เจอครูใหม่ เจอเพื่อนใหม่ ก็ตามประสาเด็กอายุ สิบสอง สิบสาม ที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เด็กหญิงชมพู่ตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม ก็คือครูได้แจ้งว่า อีกสองวันเราจะไปเข้าค่ายธรรมะที่วัดป่ากัน ด้วยความที่เด็กหญิงชมพู่เป็นคนที่ค่อนข้างชอบการเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว คงเพราะด้วยคุณยายพาเธอเข้าวัดปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่เด็ก เลยทำให้เธอค่อนข้างชอบในการเข้าวัดปฏิบัติธรรม จนกระทั่งมาถึงวันที่โรงเรียนจะพาพวกเด็กๆไปเข้าค่ายธรรมะ โดยการเดินทางที่โรงเรียนจะมีรถรับส่งเป็นรถหกล้อพานักเรียนไปที่วัด ซึ่งวัดก็ไม่ได้ห่างไกลจากโรงเรียนมาก ประมาณห้ากิโล พอวิ่งออกมาไกลจากตัวอำเภอ ด้านซ้ายมือก็เป็นป้ายที่เขียนบอกว่าเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดป่า จากนั้นรถก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป ทางเข้าไปก็เป็นสวนยางพาราของชาวบ้าน รถวิ่งเข้ามาประมาณหนึ่งกิโลก็ถึงแล้ว พอเข้ามาในเขตบริเวณวัด ภายในวัดก็เป็นป่าและบรรยากาศก็อึมครึมเพราะฝนตก สำหรับสิ่งปลูกสร้างภายในวัดมีเพียงศาลาไม้หลังเก่าๆที่มีสังกะสีที่ขึ้นสนิมแล้วเป็นหลังคา กุฏิพระก็ทำแบบเรียบง่ายและค่อนข้างเก่าแล้ว ห้องน้ำภายในวัดก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไร มีเพียง สามสี่ ห้อง พอเด็กๆเข้ามาถึงวัด ครูอาจารย์ก็ได้พาเด็กๆเข้าไปนั่งในศาลา หลังจากนั้นครูผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ได้ไปนิมนต์พระอาจารย์ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้มาเพื่อรับตัวเด็กๆเข้าค่าย ซึ่งครูอาจารย์และพระอาจารย์ก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ากำหนดการจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่าทางโรงเรียนแห่งนี้ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นทุกปีอยู่แล้ว พอหลังจากครูส่งตัวเด็กเรียบร้อยแล้ว คณะครูก็ได้พากันแยกย้ายกันกลับบ้าน ก็เป็นหน้าที่ของพระอาจารย์และทีมงานของทางวัด ที่จะพาเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆในสองวันหนึ่งคืนนี้ โดยจำนวนนักเรียนทั้งม หนึ่งและม สี่รวมกันก็น่าจะประมาณเกือบสองร้อยคนได้ เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนประจำอำเภอ นักเรียนจึงค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ ซึ่งเวลาในช่วงเช้า พระอาจารย์ก็ได้นำพานักเรียนเข้าอบรม ซึ่งก็มีวิทยากรจากทางวัด เป็นมัคคทายกและหลวงพี่อีกหนึ่งรูปที่มาอบรมเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกิริยามารยาท เรื่องการวางตัว และเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่เด็กๆต้องเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันที่วัดแห่งนี้ ซึ่งหลังจากอบรมเสร็จเรียบร้อย เวลานั้นก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่า ก็ได้เวลาที่คณะพระสงฆ์จะได้ฉันเพล หลังจากที่พระฉันเพลเสร็จเรียบร้อย ข้าวที่เหลือนั้นก็ได้ส่งต่อให้กับเด็กๆได้กิน เนื่องจากวัดป่ามีคณะศรัทธาของญาติโยมค่อนข้างเยอะ เรื่องอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นพวกขนม พวกนม มาม่า หรือผลไม้ต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะ พอหลังจากทุกคนอิ่มหนำสำราญแล้ว พระอาจารย์ก็ได้ให้เด็กๆได้พักผ่อนตามอัธยาศัยหนึ่งชั่วโมง และนัดรวมตัวกันอีกครั้งในเวลาบ่ายโมง เพื่อที่จะเตรียมหาที่หลับที่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ ซึ่งวัดแห่งนี้ก็มีศาลาใหญ่เพียงหลังเดียว ที่จะใช้ทำกิจกรรมต่างๆทางสงฆ์ และรับศรัทธาญาติโยม รวมไปถึงกิจกรรมของเด็กๆที่มาเข้าค่ายด้วย ไม่ว่าจะเป็นสวดมนต์นั่งสมาธิ ฉันภัตตาหาร หรือแม้กระทั่งกลางคืนก็สามารถเป็นที่หลับที่นอนได้ และในค่ำคืนนี้เด็กๆก็จะนอนที่นี่ จนกระทั่งถึงเวลาบ่ายโมง พระอาจารย์และหลวงพี่ได้เรียกเด็กๆมารวมตัวกัน เพื่อที่จะเตรียมจัดที่หลับที่นอนในค่ำคืนนี้ และทางหลวงพี่ท่านก็ได้แบ่งครึ่งศาลา ให้เด็กผู้ชายนอนฝั่งหนึ่ง เด็กผู้หญิงนอนฝั่งหนึ่ง พอหลังจากจัดที่หลับที่นอนเสร็จเรียบร้อย พระอาจารย์ก็ได้พาไปดูห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำก็มีเพียงสี่ห้อง โดยพระอาจารย์ได้แบ่งสองห้องทางซ้ายไว้เป็นของผู้หญิง ส่วนสองห้องทางขวาเป็นของเด็กผู้ชาย หลังจากที่ทางวัดแนะนำสถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงพี่ก็ได้นำพาเด็กๆเข้าไปฟังพระอาจารย์บรรยายธรรมในหัวข้อต่างๆ ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็บรรยายธรรมอยู่ประมาณสองชั่วโมงครึ่ง จนขณะนั้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา สามสิบนาทีหรือประมาณสี่โมงครึ่ง พระอาจารย์ได้ให้เด็กๆไปหาอาบน้ำอาบท่า และเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้าร่วมทำวัดเย็นในเย็นนี้ ซึ่งพระอาจารย์ก็ให้เวลาเด็กๆเยอะพอสมควร คือประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง โดยเวลานี้ไม่ได้ตายตัว แต่ก็ต้องมารวมตัวกันก่อนหกโมงเพื่อที่จะร่วมทำวัดเย็นกับทางวัด และเนื่องด้วยสภาพอากาศภายในวันนี้มีฝนตกรินอยู่ตลอดเวลา การสัญจรหรือการเดินไปเดินมาในวัด จึงค่อนข้างทำได้อย่างลำบาก เพราะต้องอาศัยร่มในการเดินออกจากศาลามาที่ห้องน้ำ และเด็กๆต้องสลับกันมาอาบน้ำ เพราะว่าร่มมีเพียง สามสี่ คันเท่านั้น และกว่าเด็กๆจะอาบน้ำครบจนหมดทุกคน เวลาก็ปาเข้าไปเกือบหกโมงเย็นแล้ว พอเด็กๆมาครบหมดทุกคน พระอาจารย์ก็พาเริ่มกราบพระสวดมนต์และทำวัดเย็น พอหลังจากทำวัดเย็นเสร็จ เวลานั้นก็ประมาณทุ่มครึ่ง ฝนก็หยุดตกพอดี พระอาจารย์เลยจะพาเด็กๆเดินจงกรมรอบศาลา เพราะไม่กล้าพาเด็กๆเดินไปไกล เนื่องจากฝนตกพื้นชื้นแฉะ อีกทั้งกลัวสัตว์เลื้อยคลานด้วย พระอาจารย์เลยจะพาเด็กๆเดินรอบศาลาที่เป็นพื้นปูนแทน พระอาจารย์ได้แบ่งเด็กๆออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละสิบคน โดยพระอาจารย์จะปล่อยให้เดินออกไปทีละกลุ่ม โดยเว้นช่วงประมาณห้าเมตร แล้วก็ปล่อยออกไปอีกหนึ่งกลุ่ม เวียนกันไป จนมาถึงกลุ่มสุดท้าย ซึ่งเป็นกลุ่มของคุณชมพู่อยู่ ขณะที่เดินอยู่นั้น บรรยากาศในวัดก็เงียบสงัด มีเพียงเสียงพระอาจารย์ที่ท่านเทศสอนประกอบการเดินจงกรมอยู่นั้น เสียงอันเงียบสงัดพาให้เด็กๆอย่างพวกเราขนหัวลุกไปตามๆกัน จนจังหวะนั้น จังหวะที่เดินมาถึงหลังศาลา ซึ่งหลังศาลาแสงไฟส่องมาไม่ถึง มันก็มืดอยู่พอสมควร เราก็พากันคิดไปต่างๆนานา และด้วยความกลัวของเด็กๆ บางคนก็ถึงกับผลักเพื่อน บางคนก็ถึงกับกอดแขนเพื่อน เพื่อที่จะเดินให้ผ่านหลังศาลาตรงนี้ไป มีจังหวะหนึ่งที่พวกเราพากันหันมองไปรอบๆตัว จนไปสะดุดตากับบางสิ่ง ที่อยู่บนต้นไม้ สภาพของคนคนนั้น คือผู้หญิงแก่ ในดวงตามีแสงสีแดงพวยพุ่งออกมา ผมเผ้ารุงรัง ตัวดำ อีกทั้งใบหน้าก็มองไม่ชัดว่าเป็นคนหรือลิง แต่ก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนคน พวกเราพากันขนหัวลุกอย่างมาก จึงพากันร้องแรกแหกกระเชอ เสียงกรี๊ดของพวกเราดังกึกก้องไปทั่ววัด ก่อนที่จะวิ่งเข้ามาหาพระอาจารย์ และบอกว่าพวกเราเจอผีเข้าแล้ว พระอาจารย์ก็ได้แต่ปลอบใจพวกเราว่าไม่มีผีหรอก พวกเรานั้นคงจะตาฝาดกันไปเอง เดี๋ยวพระอาจารย์จะพานั่งสมาธิสักหน่อย แล้วพวกเราค่อยเข้านอน หลังจากที่พระอาจารย์พาเด็กๆออกจากสมาธิแล้ว ก็ได้ให้เด็กๆพากันเข้าประจำที่นอนของตนเองที่ได้จัดเตรียมไว้ในตอนกลางวัน ก่อนที่พระอาจารย์จะปิดไฟ พระอาจารย์ได้กำชับกับพวกเราว่า หากจะออกไปทำธุระส่วนตัวในตอนกลางคืน ให้พาเพื่อนไปด้วย อย่างน้อยก็สองคน และที่วัดก็จะมีไฟฉายไว้ให้ประมาณสามกระบอก และถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินในตอนกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ โดนแมลงสัตว์กัดต่อย หรือไม่ว่าจะเดินไปหกล้ม ก็ขอให้เรียกพระอาจารย์ ซึ่งกุฏิของพระอาจารย์นั้นก็อยู่ห่างจากศาลาไม่ไกล และจะมีลุงมัคคทายกกางเต็นท์นอนอยู่ใกล้ๆศาลาของพวกเรา สามารถเรียกได้ตลอดเวลา จากนั้นพระอาจารย์ก็ปิดไฟและให้พวกเรานอน มีเพียงแสงเทียนที่อยู่หน้าพระประธานเท่านั้นที่ให้แสงสว่างรำไร หลังจากที่พวกเรานอนไปได้สักพัก ฝนก็เริ่มปล่อยลงมาอีกแล้ว บรรยากาศในตอนนั้น ถ้าไม่ติดว่าอยู่ในวัดป่า ถ้าเป็นบ้านของเราเอง บรรยากาศแบบนี้มันก็น่านอนซะเหลือเกิน จนกระทั่งเด็กๆทุกคนพากันหลับไป เวลาล่วงเลยผ่านไป จนเวลานั้นประมาณตีสองได้ เพื่อนของชมพู่ได้ปลุกชมพู่ให้พาไปห้องน้ำ เนื่องจากเธอปวดปัสสาวะ พอชมพู่ตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้พูดอะไรมาก พาเพื่อนเดินไปห้องน้ำ พร้อมกับหยิบไฟฉายที่วางอยู่หน้าศาลาเดินไปด้วย เธอทั้งสองกางร่มคนละคัน พอเดินมาถึงห้องน้ำ ไฟห้องน้ำก็เปิดอยู่แล้ว ชมพู่กับเพื่อนตกลงกันว่า หากมีคนหนึ่งเข้าห้องน้ำให้อีกคนยืนรออยู่ด้านนอก ชมพู่ได้ให้เพื่อนเข้าก่อน เพราะว่าเพื่อนน่าจะปวดปัสสาวะแรง พอเพื่อนออกมาชมพู่ก็เข้าไป และในจังหวะนั้นขณะที่ชมพู่กำลังนั่งทำธุระส่วนตัวอยู่นั้น เธอได้ยินเสียงห้องข้างๆ เหมือนมีคนเข้าห้องน้ำ มีเสียงเปิดน้ำ และเสียงเหมือนคนอาบน้ำ ชมพู่ก็คิดว่าหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมค่ายที่เขามาอาบน้ำในตอนดึก หลังจากที่ชมพู่เสร็จธุระส่วนตัว เธอก็ออกมาจากห้องน้ำ และเพื่อนของชมพู่ก็ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่สิ่งที่แปลกคือประตูห้องน้ำข้างๆเธอนั้นยังเปิดอยู่ และน้ำก็ไม่ได้เปิด ชมพู่เลยถามเพื่อนของเธอว่า มีใครมาเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เพื่อนก็บอกว่าไม่มีนะ แล้วเมื่อกี้เสียงใครอาบน้ำในห้องน้ำ เพื่อนของชมพู่ก็บอกว่าไม่มีนะ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้ยังไม่เห็นมีใครมาเลย มีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่มาเข้าห้องน้ำ และขณะที่ชมพู่กับเพื่อนยืนคุยกันอยู่ตรงนั้น ไฟห้องน้ำก็ติดติดดับดับ สักพักประตูห้องน้ำ ก็ค่อยๆงับเข้า ทั้งๆที่ลมก็ไม่มี ชมพู่กับเพื่อนยืนมองตากันปริบๆพร้อมกับคนหัวลุก ก่อนที่จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ ชมพู่และเพื่อนทั้งสองวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเพื่อที่จะเข้าไปในศาลา พอเข้ามาถึงศาลาพวกเธอก็รีบกระโจนเข้าไปที่นอนของพวกเธอ และนอนคุมโปง และหลังจากที่พวกเธอนอนไปได้สักพักยังไม่ทันที่จะหลับเลย ก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้เสียงดังขึ้นมา จนเด็กๆในศาลาตกใจตื่นกันหมด รุ่นพี่ม สี่ผู้ชายคนหนึ่งรีบวิ่งไปเปิดไฟศาลาเพื่อดูว่าใครเป็นอะไร หรือว่าเด็กคนนั้น อาจจะโดนสัตว์มีพิษกัดก็เป็นได้ ทุกคนรีบวิ่งไปดูเด็กคนนั้น ทราบว่าเป็นรุ่นพี่ม สี่ เด็กผู้หญิงคนนั้นนั่งกอดเข่าร้องไห้ ใครถามอะไรก็ไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว เราจึงตัดสินใจ ไปตามลุงมัคคทายก ที่นอนกางเต็นท์อยู่ข้างๆศาลามาดู พอลุงมาถึง ลุงก็มาถามเด็กคนนั้นว่าหนูเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้เด็กผู้หญิงคนนั้นบอกว่า
แฟนหนูใจร้าย เขาทำหนูท้อง แล้วเขาก็ทิ้งหนูไป
ตอนนั้นลุงมัคคทายกก็นิ่งไปสักพัก เพราะว่าเด็กม สี่ จะมีลูกหรือมีผัวได้อย่างไร อายุเพียงเท่านี้ อีกอย่างน้องก็ตัวเล็กมาก ไม่น่าจะเป็นแม่คนได้ ลุงมัคคทายกก็เลยถามว่า แล้วหนูเป็นใคร เธอจึงตอบว่า
หนูชื่อราตรี
ตอนนั้นลุงมัคคทายกถึงกับชะงักและตาค้างไปเลย ก่อนที่ลุงมัคคทายกจะรีบวิ่งไปตามพระอาจารย์มา พอพระอาจารย์มาถึง เด็กผู้หญิงคนนั้นยิ่งร้องไห้เสียงดังกว่าเดิมพร้อมกับทำท่าจะลุกวิ่งหนี แต่ลุงมัคคทายกได้รีบมาจับตัวไว้ ก่อนที่พระอาจารย์จะบอกว่า โยม เรื่องราวมันผ่านมานานแล้วนะคุณโยม คุณโยมควรจะปล่อยวางได้แล้ว จิตของคุณโยมจะได้เป็นอิสระไปสู่ภพภูมิที่ดี จะได้ไม่ต้องมาจมปักอยู่กับความทุกข์ทรมานอย่างนี้ ในตอนนั้นเด็กๆอย่างพวกเราก็เข้าใจได้ทันทีว่าที่เด็กผู้หญิงคนนั้นร้องไห้ไม่ใช่เพราะเธอเป็นอะไร แต่คงจะมีวิญญาณเข้ามาสิงร่างของเธอ พระอาจารย์พูดคุยกับวิญญาณดวงนั้นอยู่นานพอสมควร ก่อนที่วิญญาณดวงนั้นจะยอมออกจากร่าง และเด็กคนนั้นก็สลบไปเลย พอหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปด้วยดี พระอาจารย์ก็ได้บอกให้พวกเราไปล้างหน้าล้างตา และเตรียมที่จะทำวัดเช้าร่วมกับพระอาจารย์ พอหลังจากที่พวกเราทำวัดเช้าร่วมกับพระอาจารย์ พร้อมทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จ พระอาจารย์ก็ได้นำพาพวกเราแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวร อีกทั้งเจ้าที่เจ้าทาง ดวงจิตดวงวิญญาณ ที่อยู่ในบริเวณวัดป่าแห่งนั้น และพวกเราเพิ่งจะมารู้ทีหลังจากปากลุงมัคคทายกว่า วัดป่าแห่งนี้อดีตเคยเป็นป่าช้าเก่า แต่โดนล้างป่าช้าไปแล้วและก่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์ในปัจจุบันนี้ และวิญญาณผู้หญิงที่มาเข้าเด็กผู้หญิงเมื่อคืนนี้ ก็คือนางราตรีที่เมื่อสิบปีที่แล้วตอนที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เธออุ้มท้องเจ็ดเดือนมาที่วัดแห่งนี้ เพื่อมาขอพักอาศัยและทางวัดแห่งนี้ก็ได้รับเธอไว้ที่นี่ พร้อมกับให้ชาวบ้านนำพาไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาล แต่ไม่คิดว่าตอนที่เธอท้องได้เก้าเดือน เธอจะคิดสั้นผูกคอตายในห้องน้ำแห่งนี้ ก็น่าจะเป็นห้องที่ชมพู่ได้ยินเสียงนั่นเอง พอพวกเราได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็รู้สึกขนลุกเป็นอย่างมาก ไม่คิดว่าพวกเราจะเจอดีเข้าแล้ว และการเข้าค่ายธรรมะในครั้งนี้ มันก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ชมพู่และเพื่อนๆอีกหลายคนคงจะจำไม่ลืม เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ฟังสำหรับเรื่องราวของคุณชมพู่ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าถูกใจฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ